สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆสภาพเดิมๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดงานให้อีกทีนึงนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ แม็กไลสวยเลยค่ะ Toyota Camry 2.4V เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control นะคะ แอร์ดิจิตอลเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นลายไม้นะคะ push start นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะคันนี้ full option เลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 บาทค่ะ มีที่วางแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนเลยรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ มีม่านข้างมีม่านหลังนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ ได้รถสีดำนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยลายไม้รอบคันเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Camry 2.4V top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ